คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เป็นการรีวิวเกมเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โยโยโย่กราบสวัสดีวันนี้พบกับผมกันอีกเช่นเคยมาวันนี้อยู่ในเกมรักกี้ในกดเลยเกมสร้างง่ายว่าแมวทองพยองใจแล้วกันเออเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า ก็พกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวลุยยาวๆดีกว่า ลุยยาวๆสามสิบครั้ง ก็คลิปนี้รับชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเด้อจัดทำขึ้นเพื่อการรีวิวเกมเท่านั้น ยังไง อือหือ เปิดหัวมายังเน็ตๆอยู่ เออ สวย ยังไง อือหือ เออ สวย มาให้ แล้วยังไง หูสวย อือหือ ลื่นปื๊ดปิดปาด โอ้โห ไปเรื่อยไปเปื่อย เข้าอ่าวไทยออกอันดามัน โอ้โห สวยงามปะนินเผา โอ้โห สวย แล้วยังไง มาก็ให้ อือหือ มีเรื่องแก้วน้ำ ยังไง โอ้โห แล้วอุ้ย อือหือ มาไงกับเนี่ย โอ้โห อือหือ แล้วยังไง ยังเนืดๆอยู่ โอ้โห สวย อือ แล้ว เออ สวย อือหือ ยังเนืดๆอยู่ ยังไง เออ มาก็ให้สวย แล้วยังไง อือหือ ยังเนืดๆอยู่ จะเค็มหรือเปล่า ยังไงแล้ว อืม สวย โอ้โห กราฟิกดีภาพเด่น โอ้โห กราฟิกเด่นภาพสวย มีเหลืองเกี้ยวน้ำ สวยงามปลานิลเผา เสียวฝาวมะพร้าวแก้วแล้ว มาก็ให้สวย ยังไงแล้ว เออ อือหือ ยังไง โอ้ย เอาเรื่องเอาราวแล้ว อือหือ ยังไงสวย แล้วมาก็ให้ อือหือ ยังไง โอ้โห มาน้อยแต่มานะโอ้ยถือว่าไม่เค็มปี โอ้ยมาขยับขึ้นสูงๆเลยว่ะหลุยปุยสักสามสิบครั้งไป สิบครั้งดีกว่าสิบครั้งหลุยปุยสักสิบครั้งดีกว่าโอ้โห ยังไง โอ้โห ยังไม่ได้อยู่ แล้ว อือหือ เออสวยอุ้ย อือหือ โอ้เอาเรื่องเอาราว แล้วยังไง โอ้โห ขยับขึ้นไปสูงหน่อยดีกว่า จัดปุยสามสิบครั้ง อุ้ย อะไรครับเนี่ย อือหือแล้ว มาไง อือหือ โอ้โห แล้วยังไง อือหือ โอ้ ย มาไงครับเนี่ย โอ้โหรื่นปืนปิดปาดเลย อือหือแล้วเฮ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้โหสวยงามปลานิลเผา เฟี้ยวฝาวมะพร้าวแก้วแล้วยังไง มาพายสวย อือหือ ยังไง เอ้ย แล้ว มาพายหนึ่งทีสวย อือหือ รื่นปืนปิดตาหรือเปล่ายังไง เอ้ย เออสวย อือหือ แล้วโหนิ่งกิ๊บเลย ยังไง อือหือ นิ่งเลยโอ้โห เอ้ย เข็มจัดบอกเลยเข็มปีเลยพี่จ๋า อือหือ ยังไงเฮ้ย โอ้โห อุ้ย มาไป เออสวย อือหือ มีเรื่องแก้วน้ำโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว รื่นปือติดปากไปเรื่อยไปเปื่อยโอ้โห ก็อย่าลืมนะคลิปนี้รับชมรับฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะจัดทำขึ้นเพื่อการรีวิวเกมเท่านั้นเด้อ ยังไง โอ้โห แล้ว เนืดๆอุ้ยสวย ยังไง อือหือแล้ว อุ้ย อือหือ สวยงามปลานิลเผาเลยครับอย่างนี้โอ้โห ยังไงแล้วโอ้โห แล้วโหดูเนิร์ดๆยังไงไม่รู้นะ ดูเนิร์ดๆยังไง แล้วโห ท้ายจะซิ่งไหม อือหือ ยังไงโอ้โห เต็มปีเลยพี่จ๋าโอ้โห ยังไง อือหือแล้ว เอ้ย โอ้โห เต็มปีเลยพี่จ๋าโหขยับขึ้นสูงหน่อยดีกว่า สักสามสิบครั้งไปหลุยปุ้ยสักสามสิบครั้ง อือหือแล้วยังไง เอ้ย โอ้โหแล้ว เออสวย อือหือ ยังไง แล้ว หมับให้ อือหือ ไปเรื่อยไปเปื่อยเข้าอ่าวไทยเอาอันดามันโอ้โห ยังไง แล้ว เออสวย อือหือ เออสวย อือ อารมณ์จ้าหวานเจี๊ยบ ยังไงโอ้โหแล้ว แล้วเฮ้ย อย่าเด้อ โอ้โห ขยับลงไปต่ำหน่อยดีกว่า จัดไปสักสามสิบครั้งไป เออ ดูได้ยังไง อือหือ เกลือเกลือ แล้ว อือหือ ยังไง เอ้ย เนืดเกิน ไม่รื่นเปิดปิดปานเลย โอ้โห ยังไง เฮ้ย ดูเค็มๆยังไงไม่รู้ อือหือ เข็มปี โอ้ไม่เข้าสายโป้งออกสายก้อยเลย โอ้โห ยังไงแล้ว อือหือ เอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห เนืดเกิน หลุยปุยสักสิบครั้งไป โอ้โห ดูดิเฮ้ย อุ้ย อือหือ เอาหน่อยเลยแล้ว นี่มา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  ยังไงสวยเออ อือหือ เออสวย อืม ยังไงโอ้โหสวย โอ้โห เค็มว่ะเฮ้ย แล้วยังไง มาไปสวย เออ โอ้โห ไม่มีเหรียญเกียวน้ำเลยเฮ้ย ถ่ายดูเนิดๆยังไง โอ้โห ถ่ายดูเนิดๆยังไง โอ้โห ถึงจะเค็มแต่ก็เต็มใจ โอ้โห ยังไง ไป สามสิบครั้ง โอ้โห หลุยปุยสามสิบครั้ง เกลือปะเนี่ย โอ้โห ก็อย่าลืมนะคลิปนี้รับชมรับฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะ จัดทำขึ้นเพื่อการรีวิวเกมเท่านั้น ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ ยังไง อืม แล้ว เอ้ ย โอ้โห นิ่งเลย นิ่งกิ๊บเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เออ สวย ยังไง อุ้ย แล้ว อือหือ มีเหรียญเกี๊ยวน้ำ ยังไง แล้ว โอ้โห มาพอให้สวย เออ โอ้ย อือหือ รื่นไปปิปาร์ตแล้ว ยังไง โอ้โห ยังเนืดอยู่ โอ้โห แล้ว ท้ายก็เกลือเกิน ท้ายหนืด ท้ายหนืดจัดแล้ว โอ้โห ยังไง โอ้โห เข็มปีเลยพี่จ๋า โอ้โห เข็มปีเลยพี่จ๋า โอ้โห ลงขยับลงไปต่ำอีกหน่อยอะ ถ้าต่ำแล้ว ยังไม่รื่นเปิดปิดปาร์ตหรือว่าไม่ ค่ะแถวอันดามันนี่ก็เพ่นดีกว่า พอแค่นี้ โอ้โห แล้วยังไง เอ้ย โอ้โห แล้ว เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวพอแค่นี้ดีกว่า ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ